เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งครับในรายการปันลัก Sharing Love ผมเอ็มนิรันดร์จันทจรนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการพร้อมด้วยทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะครับหนึ่งในรายการที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังด้วยการแบ่งปันสาระดีๆพร้อมกับคำหนุนใจนะครับที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาด้วยความหวังและกำลังใจครับอย่างที่เราทราบกันดีครับคุณผู้ฟังว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็ทำให้ผู้คนมากมายทุกระดับชั้นทุกอาชีพทุกเพศและทุกวัยนะครับไม่ใช่แค่สังคมไทยของเราเท่านั้นนะครับแต่ทั่วโลกก็ได้รับผลกระทบต่อการแพร่ระบาดในครั้งนี้ด้วยซึ่งเราต่างก็หาวิธีการป้องกันและก็ให้ความร่วมมือแก่กันและกันนะครับเพื่อจะสามารถหยุดการแพร่ระบาดโรคในครั้งนี้ให้ได้แต่สิ่งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนทุกกลุ่มเลยนะครับคุณผู้ฟังที่จะสามารถป้องกันตัวเองในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นี้นะครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่กระทบไปทั่วโลกจนนำมาสู่การปิดเมืองปิดโรงเรียนนะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ในยุคของเทคโนโลยีครับแต่สำหรับเด็กที่มีฐานะยากจนในบ้านของเราเนี่ยคุณผู้ฟังที่มีอยู่นับล้านคนทั่วประเทศนะครับไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเรียนเท่านั้นที่พวกเขาเองไม่สามารถเรียนหรือว่ามีโอกาสที่พร้อมอย่างคนอื่นๆนะครับแต่ยังหมายถึงอาหารในแต่ละวันด้วยนะครับสำหรับเด็กด้อยโอกาสพวกเขาขาดสารอาหารผอมแห้งแรงน้อยนะครับสุขภาพร่างกายก็ไม่แข็งแรงเด็กส่วนใหญ่จะไม่ได้ทานอาหารเช้าไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเองไม่หิวนะครับแต่เพราะว่าพวกเขาไม่มีอาหารครับซึ่งเด็กๆก็จะต้องอาศัยอาหารกลางวันของโรงเรียนนะครับเพื่อประทังชีวิตของพวกเขาบวกกับตั้งแต่สถานการณ์ของการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับคุณผู้ฟังซึ่งก็ทำให้เด็กเหล่านี้เนี่ยยิ่งขาดแคลนกันไปใหญ่เลยเนื่องจากโรงเรียนปิดนะครับทำให้ต้องอยู่บ้านเมื่อโรงเรียนปิดทุกอย่างก็ยิ่งดูแย่ลงไปอีกนะครับและนี่คือเรื่องราวและเนื้อหาที่เราเองจะพูดคุยกันในรายการปันรัก Sharing Love วันนี้ครับกับหัวข้อเด็กด้อยโอกาสกับสถานการณ์โควิด -19 ครับ เนื้อหาในรายการจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามรับฟังกันต่อนะครับ
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องร่วมชะตากรรมที่เราเจออยู่
จะปวดร้าวสักเพียงไหนจะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้
คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
เราเหมือนเป็นกวางในฤดูล่าสัตว์ มันหนังดราม่าที่อยากให้ภาพตัด วันที่ทุ่มเทและเกมหมดหน้าตักกลับกลายเป็นสูญสลายและกลายเป็นกองซากปรักกลายเป็นลากหนักมานานแล้วติดแงกเหมือนกับก้าวกลายเป็นสถานการณ์ที่ต้องอยู่บ้านแล้วหลับกันยาว เวลาเดินช้าไปทั้งเข็มสั้นและทั้งเข็มยาวแต่แล้วเธอเชื่อหรือไม่ว่าฟ้ามืดจะยิ่งเห็นดาวฉันเห็นแสงแพร่พราวปรากฏอยู่ในไมตรีเห็นความรับผิดชอบและกำลังใจผ่านไอจี เราจะสู้วัด COVID ด้วยคำว่ามิตรภาพไม่ใช่สงครามหรือภัยรีฟังให้ดีว่าโลกทั้งผองคือพี่น้องกันฝากเพลงนี้แทนกำลังใจให้เราได้ร้องกันคืนอับแสงขอให้เธอมองแสงดาวที่ล้อมจันทร์เฝ้ารอแสงของเช้าวันใหม่ที่จะมาไปพร้อมๆกัน
ส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ใความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
กลับเข้าสู่รายการปันลัก Sharing Love กันต่อนะครับผลิตรายการโดยสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ยังคงอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับคุณผู้ฟังและวันนี้กับหัวข้อเด็กด้อยโอกาสกับสถานการณ์โควิด -19 นะครับโดยมีผมเอ็มนิรันดร์จันทจรดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับก็เป็นช่วงสภาวะที่ใครๆก็ต่างได้รับผลกระทบนะครับอย่างที่กล่าวกันไปไม่ใช่เพียงแค่คนใดคนหนึ่งนะครับแต่ทุกคนทุกสาขาอาชีพและก็ไม่ว่าจะเป็นในด้านชีวิตความเป็นอยู่หรือว่าการหารายได้ดำรงชีพนะครับและกับเด็กด้อยโอกาสก็เช่นเดียวกันครับคุณผู้ฟังประเด็นเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งทำให้โรงเรียนต้องหยุดเรียนนะครับมีการเลื่อนเปิดเทอมออกไปซึ่งนั่นก็ส่งผลกระทบต่อเด็กด้อยโอกาสเด็กยากจนเด็กพิเศษที่มีปัญหาเกี่ยวกับการขาดแคลนอาหารเนื่องจากว่าต้องฝากท้องไว้กับอาหารกลางวันของโรงเรียนนะครับและยังได้ส่งผลกระทบต่อเด็กที่มาจากครอบครัวที่ยากจน เพราะว่าพวกเขาเองนะครับอาจจะต้องปรับตัวและก็มีหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปครับ วันนี้มันยากมากครับคุณผู้ฟังที่จะต้องปรับตัวเข้าสู่ยุคของเทคโนโลยี สิ่งที่เราซึ่งเป็นคนไทยนะครับสามารถช่วยเหลือหรือว่าคนที่มีความพร้อมนะครับอยู่แล้วเนี่ยสามารถยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือได้ง่ายๆนะครับก็คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นแหละครับคุณผู้ฟังซึ่งผมเองจะขออนุญาตแบ่งปันในหนึ่งประเด็นนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้เทคโนโลยี กับการเรียนรู้ระบบออนไลน์นะครับหรือว่าเพื่อการสื่อสารและก็เรื่องของการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนด้อยโอกาสผมขอใช้คำว่าแบ่งปันนะครับคุณผู้ฟังครับการแบ่งปันก็คือการส่งต่อสิ่งดีๆให้แก่กันและกันซึ่งก็จะทำให้มีความสุขนะครับทั้งผู้ที่ให้และผู้ที่รับด้วยครับสำหรับสถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบันนี้นะครับเราได้เริ่มต้นแบ่งปันสิ่งดีให้ใครบ้างหรือยังครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะทำสิ่งเหล่านี้แล้วเพราะว่าเราได้เห็นภาพของการแบ่งปันเกิดขึ้นในสังคมไทยตลอดระยะเวลาของการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 นี้ด้วยนะครับและสำหรับเด็กด้อยโอกาสล่ะครับเราจะเริ่มแบ่งปันอะไรให้กับพวกเขาได้บ้างคุณผู้ฟังครับปัญหาในปัจจุบันที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้นนะครับก็คือเรื่องของผู้คนที่ต้องตกงานครอบครัวมีรายได้ที่ลดลงนะครับบางคนถูกเลิกจ้างงานคุณผู้ฟังลองนึกถึงภาพดูนะครับว่าหากผู้คนเหล่านั้นเนี่ยเขาต้องมีลูกหรือว่าคนในครอบครัวที่ต้องดูแลพวกเขาจะสามารถดำเนินชีวิตต่อไปในสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไรคงยากและลำบากมากเลยนะครับแต่ก็ยังไม่น่าเป็นห่วงเท่ากับกลุ่มเด็กอีกหลายๆกลุ่มครับที่เขาเองได้รับผลกระทบในครั้งนี้นั่นก็คือกลุ่มเด็กที่ด้อยโอกาสครับเริ่มต้นทำสิ่งดีๆด้วยการแบ่งปันอาหารสิ่งของเครื่องใช้นะครับตลอดจนแบ่งปันพื้นที่ในการที่จะให้เด็กๆที่ได้โอกาสนะครับเขาได้มีโอกาสเรียนรู้ในระบบออนไลน์ไปด้วยกันแต่เว้นระยะห่างนะครับผมกำลังมองถึงภาพที่บ้านหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังมีอุปกรณ์และก็เทคโนโลยีที่พร้อมสำหรับการเรียนท่านเองสามารถเปิดโอกาสให้เด็กๆนะครับที่อาจจะเป็นเพื่อนๆในโรงเรียนของลูกท่านนะครับหรือว่าในชั้นเรียนของลูกท่านมาร่วมเรียนด้วยกันแต่เว้นระยะห่างทางสังคมนะครับสิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นการมอบโอกาสและก็แบ่งปันสิ่งดีให้กับเด็กที่เขาอาจจะไม่มีแม้แต่เงินนะครับที่จะซื้อคอมพิวเตอร์หรือว่าสิ่งอื่นๆนะครับ
ในวันที่ชาติอ่อนไหว ขอให้เราอย่ายอมพ่ายแพ้ เมื่อไรที่ใจอ่อนแอ ขอคนไทยจงสามัคคี
ไม่มีใครไม่เคยโชคร้ายและไม่มีใครไม่เคยโชคดี เจอปัญหาที่เราไม่อาจหนี น้องพี่ต้องสู้ให้สุดทาง
และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง
ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ปาฏิหาริย์จึงจะบังเกิด
ห่างห่างกันแค่สักพักหนึ่ง ทนคิดถึงกันแค่เพียงไม่นาน กินร้อนช้อนกลางงดสัมผัส ถ้ามีอาการอย่าออกไปไหน Social Distancing เพื่อให้ชาติอยู่รอดปลอดภัย เรื่องร้ายๆไม่นานก็ผ่านไป ประเทศไทยยังไงต้องชนะ
และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ปาฏิหาริย์ จึงจะบังเกิด
ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ปาฏิหาริย์จึงจะบังเกิด และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ประเทศไทย ยังไงต้องชนะ
กลับเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love กันต่อนะครับซึ่งผลิตรายการโดยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ผมเอ็มนิรันดร์จันทจรรับหน้าที่ในการดำเนินรายการและวันนี้อยู่ในประเด็นเด็กด้อยโอกาสกับสถานการณ์โควิด -19 คุณผู้ฟังครับนอกเหนือจากวิธีการต่างๆที่เราสามารถทำได้และก็มอบให้กับเด็กด้อยโอกาสนะครับเพื่อที่พวกเขาเองจะสามารถดำเนินชีวิตต่อไปในสังคมได้ด้วยความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในครั้งนี้ครับเรายังต้องมีการช่วยเหลือในด้านอาหารการกินจากหน่วยงานภาครัฐครับส่วนที่คุณผู้ฟังสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือการแบ่งปันสิ่งที่มีเล็กๆน้อยๆผ่านทางตู้ปันสุขนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโครงการหรือว่ากิจกรรมที่ได้สะท้อนให้เห็นว่าในสังคมไทยเรามีการแบ่งปันและก็มีหัวใจแห่งการให้นะครับและในช่วงสภาวะวิกฤตเช่นนี้ครับเสียงสันติก็ได้จัดทำตู้นี้ขึ้นมาเช่นกันครับคุณผู้ฟังโดยใช้ชื่อว่าตู้แห่งความหวังนะครับซึ่งก็จะมีผู้คนที่ผ่านไปมาบริเวณหน้าอาคารเสียงสันติซึ่งก็มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่คนด้อยโอกาสนะครับคนหาเช้ากินค่ำพวกเขาก็ต่างมีรอยยิ้มเมื่อได้หยิบอาหารที่ตู้นั้นไปซึ่งบางท่านนะครับก็นำอาหารมาวางไว้เช่นกันครับเพื่อเป็นการแบ่งปันให้แก่กันและกันในส่วนนี้แล้วนะครับเราสามารถช่วยเหลือและก็แบ่งปันให้กันและกันได้ครับหากคุณผู้ฟังเองเคยมีประสบการณ์เช่นนี้หรือว่าเคยช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสนะครับเคยร่วมกิจกรรมตู้ปันสุขการแบ่งปันคุณผู้ฟังสามารถเขียนและก็บอกเล่าเรื่องราวดีๆเข้ามาในรายการได้ครับโดยการเขียนและก็ส่งมาได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000นะครับหรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-242-654 หรืออีกหนึ่งช่องทางผ่านอีเมลนะครับที่ vop@voiceofpeace.org ครับและผมขอส่งต่อบทเพลงแห่งกำลังใจดีๆจากปันรัก Sharing Love ไปถึงคุณผู้ฟังทุกๆท่านครับ
สอนข้าไว้ ภายใต้ปีกพระองค์ ปกคุ้มข้า ในพระหัตถ์อัน ยิ่งใหญ่ เมื่อพายุพัดมาและฟ้าคำรา ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กลางพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆ ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า วิญญาณพักสงบ ในพระเยซู ด้วยฤทธิ์อำนาจ ข้ายอมและไว้ วางใจ เมื่อพายุพัดมา และฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กลางพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่ง ใดๆ ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กลางพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่ง ใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า
ทุกคนจงให้ตามที่เขาได้คิดหมายไว้ในใจ มิใช่ให้ด้วยนึกเสียดายมิใช่ให้ด้วยการฝืนใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดี จากพระธรรม2โครินธ์บทที่9ข้อที่7คุณผู้ฟังครับเมื่อเราสามารถให้ด้วยใจยินดีและไม่นึกเสียดายนะครับหรือว่าไม่ใช่การฝืนใจผลที่ได้รับกลับมานะครับก็จะเป็นพระพรอันยิ่งใหญ่จากพระเจ้าครับฉะนั้นแล้วหากวันนี้เราอยากเริ่มต้นเป็นผู้ให้โอกาสดีๆกับเด็กด้อยโอกาสคุณผู้ฟังสามารถเริ่มได้เลยนะครับเริ่มจากคนใกล้ตัวบ้านข้างๆคนในหมู่บ้านในชุมชนลองดูครับว่าพวกเขาขาดเหลือสิ่งใดต้องการความช่วยเหลือที่เป็นประโยชน์ต่อเขาอย่างไรบ้างนะครับแล้วเราเริ่มต้นแบ่งปันความรักของเราผ่านทางกิจกรรมต่างๆไปถึงพวกเขาเหล่านั้นครับเราเองก็จะมีความสุขและเขาก็จะมีความสุขครับชีวิตของเราก็จะได้รับพระพรมากมายด้วย ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรายการจนมาถึงในช่วงสุดท้ายนี้หากคุณผู้ฟังต้องการอยากจะแบ่งปันข้อคิดคำหนุนใจดีๆนะครับหรือว่ามีข้อเสนอแนะใดๆเขียนมานะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติทีมงานรอคุณผู้ฟังอยู่ครับนอกจากนี้ทางเสียงสันติยังมีบทเรียนทางไปรษณีย์ที่จะส่งมอบให้กับคุณผู้ฟังด้วยนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่มีความหมายต่อชีวิตและก็มีคุณค่าทางปัญญาผมเชื่อว่าถ้าคุณผู้ฟังได้อ่านแล้วนะครับก็จะรู้สึกอัศจรรย์ใจนะครับเรียกได้ว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งปัญญาก็ว่าได้ครับหลังจากที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับทางเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับเขียนและก็ส่งมาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือที่อีเมล vop@voiceofpeace.org โทรศัพท์ครับ053 242 654ครับ คุณผู้ฟังครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติมีของที่ระลึกที่มีความหมายน่ารักน่ารักนะครับส่งไปให้สำหรับทุกคำถามและก็ทุกข้อความที่ติดต่อเข้ามาสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการปันลัก Sharing Love แล้วนะครับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรพร้อมด้วยทีมงานเสียงสันติต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่นะครับในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
วันนี้สายลม ยังโบยพัดมา วันนี้น้ำตา อาจจะยังไหล ปล่อยให้ไหลหลัง จนเหือดแห้งไป รอให้หัวใจ กลับแกร่งเช่นเดิม วันนี้ฟ้ามน รออาทิตย์มา วันนี้ท้องฟ้า อาจไม่สดใส รอแสงสว่างเบิกทางนำชัยเพื่อเริ่มวันใหม่ สดใสเช่นเดิม แค่เพียงเธอไม่ท้อ รอคอย กล้ำกลืนน้ำตาไว้บ้าง รอเพื่อรักษาใจ นิ่งเพื่อสร้างพลัง แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเธอ แค่เพียงเธอไม่ท้อ รอคอย กล้ำกลืนน้ำตาไว้บ้าง รอเพื่อรักษาใจ นิ่งเพื่อสร้างพลัง แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเธอ วันนี้ดวงดาวยังโปรยยิ้มมา วันนี้ท้องฟ้า กลับคืนสดใส ให้หวังวันหนึ่ง ฝันเป็นดังใจ ก้าวเดินครั้งใหม่ ด้วยใจดวงเดิมให้หวังวันหนึ่ง ฝันเป็นดังใจ ก้าวเดินครั้งใหม่ ด้วยใจดวงเดิม